โอเคมาคุณผู้ชมมาวันนี้อยู่กับผม Rakutaei วันนี้เราก็อยู่ในเกมสยองขวัญสั้นๆที่มีชื่อว่า Inbox หรือว่าเป็นเกมที่ทำโดยนักเรียน 4 คนด้วยนะหรือว่าน่าสนใจดี เป็นเกมที่ว่าด้วยว่าเราเนี่ยเป็น QC หรือว่า Quality Control เราจะมาคอยตรวจสอบคุณภาพของของเล่นในโรงงานทำของเล่นที่หนึ่งนี่แหละ มันจะเกิดอะไรขึ้นได้ล่ะ น่าสนใจแล้วสิถ้าพร้อมแล้วก็ไปได้เลยแล้วกันไม่รอแล้ว โอเคโอ้เป็นอย่างนี้เลยเหรอ เอาตุ๊กตาออกมาจากกล่องขันน็อตออกเช็คที่หัวนะแล้วก็เอาหัวกลับไป เอาตุ๊กตากลับคืนที่แล้วก็แพ็คด้วยนะ โอ้โหมีระบบเงยหน้าอย่างนี้รู้สึกว่า เรียบร้อยแล้วล่ะน่าจะ โอเค ไม่มีอะไรเนาะ น่าจะโอเคง่ายดีเข้าใจง่ายดี ผมรู้สึกแปลกๆมันมีระบบเงยหน้าเนี่ยมันเงยหน้าเนี่ย เรียบร้อยแล้ว ไอหมาของเล่น ก็โอเคปะ โอเค อันนี้เป็นลูกบอลเหรอ อ๋อเป็นบับเบิ้ลอ๋อใช่ไหมบีบเล่นมั้ง โอเค go home กลับบ้าน อ๋อหมดแล้วเหรอแค่นี้นะโอเค อ๋อมันมี3อันอ๋อโอเค นึกว่าต้องดูให้ครบ3กลับบ้าน อ๋อ ก็กลับบ้านไปเนาะ ฮะกินยา ตัวเราเป็นไรเปล่าวะกินยาไม่รู้เป็นยาอะไรอะ ทำงานช่วงเย็นเหรอเนี่ย ถ้ามันแปลกๆวะ มันไม่ดีนี่หว่า รู้สึกไม่ดีเลย ได้แหละ เฮ้ยกังวลเหลือเกิน มีติดเลยอ่ะ โอเคป่ะวะ รันโฮม วิ่งกลับบ้าน คืออะไร กินยาอีกแล้วอ่ะ ไม่เป็นยาช่วยเรื่องความเครียดป่ะหรือยาเหมือนพาราอย่างงี้ไหมหรือยังไงวะ ไม่รู้เว้ย แต่เหมือนถ้ากินยาเป็นช่วงๆเลย แต่รู้สึกว่าท้องฟ้าเปลี่ยนไปไงไม่รู้มันคือเราทำมากี่ครั้งเอ้ยเดี๋ยว ทำไม ข้างหลังมันเปลี่ยนวะไอ้ตรงพื้นก็เปลี่ยน เริ่มอ่านยากเลยเว้ย มันเริ่มแดงขึ้นอ่ะ น่าจะเริ่มแย่แล้ว เอ้ยเดี๋ยวหมาจริงนี่ ถอดไส้หมาจริง อะไรวะเนี่ย หรือว่ามันเห็นเราเห็นแบบมันเป็นเหมือนเริ่มเป็นความจริงทีแล้วว่าเหมือน หรือยังไงอ่ะ หรือที่จริงแล้วนี่คือความจริงวะเราแค่กินยาเหมือนช่วยเรื่องยังไงสภาวะจิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำให้เราไม่เห็นภาพที่มันโหดร้ายแบบนี้ปะ น่าจะเป็นอย่างนั้นแน่เลย โอ้ยจะมีอะไรมาไหมเนี่ย <laughs> มันเงยหน้าไปดูได้นะรู้สึกไม่ดีเลย นี่มันเนื้อนี่ บีบเนื้อเล่นสเต็กน่าจะเล่นดี โอ้โหมีคนมาเยี่ยม มีคนมาเยี่ยมเราด้วย ไม่มีอะไร เฮ้ยอย่าเป่าหูนี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเด็กจริงนี่ว่า เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยถอดจริงเหรอ ไอ้เหี้ยเด็กนะเนี่ย โอ้โห อะไรวะ อ่ะจบเลย แสดงว่า เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้เห็นอะไรอยู่เมื่อกี้ มันมีอะไรสักอย่างยืนเฝ้าหน้าประตูอ่ะ หูหลอนเลย โหคือยังไงวะเนี่ยสรุปมันจริงไม่จริงอะเนี่ย โหน่าสนใจว่ะ คือเกมก็ไปเข้าหน้าเมนูใหม่เนาะ Inbox ก็ใช่นะ รู้สึกว่าหลอนดีนะโอเค แต่ก็จริงๆรู้สึกว่า มันน่าจะมีอะไรบางอย่างว่ะในช่วงตอนท้าย ไอ้เรื่องไอ้ที่มันมีตัวสักอย่างยืนหน้าประตูอะรู้สึกคาใจเหลือเกิน คิดว่าเดี๋ยวเขากลับไปดูอีกรอบแล้วกันคิดว่าน่าจะมีอะไรแน่ๆเลยเพราะหรือว่าเราต้องเงยหน้าไปดูว่า คือยังมันกดที่ไอ้เด็กอะแล้วมันก็จบเลยแต่เราก็ไม่ได้ไปดูไอ้ที่มันมามันเราต้องไปดูป่ะหรือไงวะ โอเคแล้วก็กลับมาดูอีกนิดนึงแล้วกัน คิดว่าน่าจะมีอะไรแน่ๆนี่ไง เราต้องเงยหน้าไปดูบ้างวะ นั่นไง ตกใจ อ้าย มันมาดื้อปะ <laughs> เดี๋ยวมันนานจัง มันคืออะไรอ่ะ โอ้ดีไซน์ก็ดูค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงอ่ะ อ๋อเราต้องกดมัน <laughs> เพื่อจบ โอเคก็เหมือนเดิมเนาะ จริงๆก็จะเงยหน้าดูนิดนึงอะแหละแต่ผมไม่ได้เงยดูเลยเมื่อกี้ ก็เป็นอันจบแล้วกันสำหรับเกม Inbox ก็ใช้ได้นะเกม สยองขวัญน่าสนใจดีพล็อตก็ซับซ้อนดีนะไม่รู้อะไรจริงไม่จริงแล้ว ก็โอเคนะเกมสั้นๆใครสนใจแล้วก็ไปตามลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยถ้าใครจะโหลดมาเล่น ก็คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็เป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันกับผม Rakutaei ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะสวัสดีครับผม